เอาเอาถ่ายเบื้องหลัง ทำอะไรอยู่เนี่ย เชื่อเชื่อเงยเงย หอยหลอด อโล ช่วยอะไรไม่ทราบคะเธอ ซูมตรงไหนวะเวลาถ่าย เวลาถ่ายซูมตรงไหน กดตรงไหน
กดบวก
กดบวกเหรอ
กดตรงนี้ สองสามสี่ห้าหกเจ็ด เค้กเค้กเค้กจะกลับ
บ็อกเซอร์เต็มเต็ม
ก็บอกว่าใกล้เสร็จแล้วใกล้เสร็จแล้ว
วันนะแอปแปลหน่อย อ้าว นี่
ไปเก็บของข้างหลัง ตรงนี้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 
ลีดพร้อม
ไปข้างหน้านิด
สามสี่
เอาเพลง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 
เปิดสวิตช์เลยไหม สวยมากเลย
มีการมีการ slow motion เล็กน้อย
อะไรวะกูลืมไปแล้วกูเทสีเล็กอ่ะ
พูดอะไรพูดอะไรแกสีพูดอะไร
ห้องใคร
เฮ้ยใครว่าไกลเกินไป
โอเคอยู่ มันแปลแถวแปลแถว ขยับไปขยับมา
น้ำหวานจะทำอะไรเนี่ย
โอ้หน่อยทำอะไรเนี่ย
เบื้องหลัง
เบื้องหลัง
เอ๊ะ
เบื้องหลัง
หลังไม่บอก แต่งตัวดีๆหน่อย
ว่านบ็อกเซอร์นางไหม
โส่วนบนดิ
นี่นี่นี่
น่าเกลียดน้ำหวานเพราะกำลังตั้งใจทำงานอยู่ทำนี้ได้ไง
เธอไม่ใช่เหรอแล้วก็ได้
น้ำหวานถ่ายรองเท้ากระจัดกระจาย
เฮ้ยใครก็ได้สวมบทมาชาเล่นหน่อยดิ
ชา
เฮ้ยใครวะเหี้ย เฮ้ยใครวะดิ ผู้ชายที่สอง
ฮะ
ถ่ายออกไหมเลยมาช่า ตอนนี้สวมสวมบทเป็นนางเอกนะคะ
ไหน
สัมภาษณ์ไอ้ไม้
ตอนนี้ตอนนี้รับ
ไม้เร็วมาช่ามาช่าเร็วมาช่าเร็วมาช่า
รีบรีบเดินไปนะน้องรีบเดินไปนะน้อง
เฮ้ยคนเนี่ย
เพราะเขาเป็นคนเทค
ทุบกูแล้วมึง เอาเดี๋ยวให้มันดูอยู่อ่ะ
ไม่รู้ ไม่รู้อ่ะ
ถ่ายเข้าไปเอา
เดี๋ยวว่าจะมาให้ดู
จะค่อยไปตัดต่อเอา
เร็วเร็วน้อง
ถ่ายน้องบอล
มาพี่มาช่าค่ะรู้สึกยังไง
บอล ทำไม ได้เต็มแน่ถ่ายช็อตนี้
ตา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 
เฮ้ย
Perfect
ตั้งใจตั้งใจ
ไปเลยแกพูดกับ
ว่าไงคะกลุ่มหนึ่งหนุกไหมคะ
เอ่อ
สาวค่ะ
เรา
เรียกว่าสาว
ลี่กับลี่กับไอ้ภูก็รู้สึก เหนื่อยมากเลยนะคะกับการอยู่กลุ่มนี้เพราะว่า
นี่รู้สึก พี่ชาค่ะ
มันต้องเนี่ยค่ะ ต้องมาดูคลิปวิดีโอเนี่ยค่ะ ซึ่งกลุ่มสี่ไม่ไอ้กลุ่มสองเนี่ยไม่ไม่ได้บอกอะไรเราเลย
คลิปโป๊ครับคลิปโป๊
แล้วต้องแบบตายด้วยลำแข้งเราต้องพึ่งพาลำแข้งตัวเองในการทำงานค่ะ
พี่ชาค่ะรู้สึกยังไงกับหนังเรื่องนี้คะ
แล้วก็ รู้สึกรู้สึกดีใจมากเลยนะคะ ที่ได้ร่วมงานกับทีมงานนี่ค่ะแต่สองนี้ก็สนุกมากเลยนะคะถือว่าเล่นภาคแรกไปแล้วรู้สึกเหนื่อยนิดหน่อยนะคะ แต่ก็จะทำผลงานให้ดีที่สุดนะคะ
อ๋อขอบคุณมากค่ะพี่ชา
ไปแล้วค่ะเดี๋ยว
ไม่เป็นไรค่ะเหนื่อยก็สู้ค่ะ
ไปถ่าย
น้องเกดค่ะน้องเกดรู้สึกยังไงคะ
หวานหวาน หวานหวานเดี๋ยวเอาไปลง YouTube เดี๋ยวเขาอัพลงให้
โอเค
เอ้ยเรามาเต้น เอ็ม วี กัน
มา
แค่
<laughs> คุณลองทำหน้าที่คุณคิดว่าคุณฮาที่สุดสิคะ
หน้าหน้าน้องอันนี้ชื่อน้อง น้องหอยหลอด
น้องเกดค่ะ
น้องหอยหลอด
ทำหน้าที่คิดว่าสวยที่สุดสิคะ
อันนี้น้องฮิปโปหน้าสวยหน้าสวยค่ะเป็นไหม
อ่าโอเคแกจะเล่นหน้าเขาแกเล่นเลยเล่นเลยเล่นเลย
เอาเร็วๆเลย
เล่นไม่ได้
ค่ะเชอรี่ค่ะทำหน้าทุเรศที่สุดค่ะ ขอทุเรศกว่านี้ค่ะ
แค่นี้ก็ทุเรศพอแล้ว
เอาไปลง YouTube
ทุเรศกว่านี้ทุเรศกว่านี้ วาย มาพี่ภูเรา
พี่ภู
พี่ภู
เอาหน้าทุเรศ
ทำทำท่าทุเรศเป็นไหมพี่ภูหรือว่าชีวิตนี้ดูดีมาตลอดไม่เคยทุเรศเลย
ให้พี่ภูดีเรียนจะดีกว่าไหม
อะไรวะเออใช่
พี่ภูเต้นเก่งๆให้พี่ภูเต้นหน่อย
เอาพี่ภูหรือทำหน้าแอปเปิลก็ได้
พี่ภูนมนม
สู้ตายค่ะ
นโนโนโนบอดี้ให้ท่านผู้ชมฟัง
สู้ตายค่ะหรือพี่ภูสู้ตายค่ะ
สู้ตายค่ะ
เอาเอาอย่างเงี้ย ไอ้หัวเดี๋ยวบอลได้เซลเลยเว้ย หัวหน้า ทำหน้าทุเรศสุดสิ ทำหน้าทุเรศสุดอย่างเงี้ยเลยชุดตายค่ะอย่างเงี้ยเลย
นี่แหละทุเรศสุดๆแล้ว
มาเอาอย่างเงี้ยว้ายแย่จังอย่างเงี้ย
รอสุดๆรอสุดๆ
เร็ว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  แย่จังเลย
พี่บอกว่าอยากอยากดูแม่หล่อสุด
ทำสิ
ๆทำเป็นหล่อสุด
เอาเลยทำหน้าแอปเปิลแอปเปิล เนี้ยเนี้ยทำอะไรก็ทำไปเลย อ่ามามาน้องแก้ง แก้งแก้ง บอกแก้งมันหมดเล่นอะไรน้ำร้อน ไม่เอา นางไม้ทำหน้านี้ดิจะไปลง YouTube
ยูทูบ
ทำหน้าแอปเปิลดิ
เอาใหม่เอาใหม่
ทำหน้าแบบเมื่อวาน
ทำหน้าบีบสิว
ตาตัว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 
พี่เล่
ไก่สีไก่สีหน้าตัวหน้าแอปเปิลแอปเปิล ยังไง เอาขออีกจิกจิกจิก
พัก
ไม่รู้ บอล บอลขอจิกจิก
แกถ่ายเขายังเมื่อกี้น่ะ
มาทางนี้มัน
ปิ๊งปิ๊ง
อะไรเหรอครับ ทำปากทำปาก
ทำตาด้วย
ตอนพวกเขารำนั่นแหละพวกแกก็มาดูตอนมันคุมมาถ่ายตอนมันคุม
น้ำหวานเตรียมถ่ายคลิปใหม่เลย
เออเดี๋ยวเดี๋ยวต้องเชอรี่ รู้สึกยังไงคะลำอ่ะ
แล้วเราผิดด้วยค่ะ
รู้สึกตื่นเต้นมากเลย รู้สึกตื่นเต้นมากแล้วก็แบบ ทำไม่อะไรไม่ออกเลยอ่ะ
เราผิดอะค่ะ
เราทำผิดบ่อยมากเลยอะ
เราผิดอะค่ะเราผิด
มาค่ะ วันนี้ไม่เกี่ยวค่ะน้องเซต้า รู้สึกไงคะ
หกสายไม่ได้
ดูจากเสียงสัมภาษณ์แล้ว
เสียง ไหนปัญหาตรงไหน
ไม่ได้รับแล้วค่ะ
เอาเลย สัมภาษณ์ภูมิกับ
เป็นไงคะ
หายร้อนห่วยมากเลยแต่ก็น่าภาคภูมิใจไปได้ส่วนหนึ่งก็
เอ้ย
เฮ้ยใครอยู่บนเวทีอะ ใครอยู่บนเวทีหรือเปล่าเนี่ย
ยอดเลยครับแบบ เป็นอะไรที่ perfect เหมือนแตงที่สุด
ผมอยากให้
เต้นอะไรกันบนเวทีน่ะ
ถึงแม้ว่ามันจะได้แค่นี้ก็เถอะ
เป็นคนทำเองไหม
ผมว่าอะไร เหมือนเหมือนไม่ได้กินข้าวเลยครับ
ใช่ป่ะ
รู้สึกอยากบอก
กีตาร์เรียนให้เขาด้วย
ทุกคนครับ
ใครปิดไฟอ่ะ
แย่ที่สุด
พอแล้วบอก
คาดหวังกับหนังเรื่องนี้ยังไงบ้าง คาดหนังยังไงคาด
ไปแล้วรอบแรกไปแล้วครับไป
อ๋ออันนี้ก็หือหือนะช่างกล้องหือจริง
อะไรคะน้องไหม
เก่งเปิดด้วย
ๆช่างกล้องหือครับ
เสียงก็ไม่มีเองจะ
นี่คือรายงาน
ไม่
แตกเสียงแตกจะไม่มีแล้ว
ตัดสี่หนึ่งค่ะ
โอ้โหแตกที่สุด
สี่ศูนย์หนึ่ง
ดูขากล้อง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 
สุดท้ายที่เราจะทำ
ขากล้องอย่างไฮโซค่ะ ว่าไงคะหัวหน้า หัวหน้า นางรำนางรำเป็นไงนางรำ
เหนื่อยค่ะซ้อมวันเดียวค่ะ
โอเคค่ะเป็นไงคะ
เหนื่อยมาก
คนคิดท่าค่ะ จิตจิตสัมภาษณ์แล้วเจนค่ะเป็นไงคะ
เหนื่อยร้อนค่ะ
เออโอเคโอเค